คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 บอกไว้ใจบอกเลยเถิดนา เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน เมื่อคบหาคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์
ครับ
ใจที่เป็นต้นแบบค่ะดีใจที่เป็นต้นแบบให้น้องๆในจังหวัดนะคะ ให้เยาวชนกลุ่มใหม่ๆ รุ่นใหม่ ได้ออกกำลังกายได้ถูกวิธีได้แสดงความสามารถในด้านที่ดีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วปีหน้า มีแนวคิดไหมครับว่าจะ
ปีหน้ามีแน่นอนค่ะ ที่เดิมค่ะ
จะ
หน้าร้านข้าวมันไก่เจ๊ชมพูค่ะจัดเต็มค่ะ
จะเต็มกว่านี้ จะเต็ม อืม
ฝากถึงฝากโปรโมทร้านข้าวมันไก่ด้วยนะคะ เจ๊ชมพูนะคะ
ครับ
ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มข้าวขาหมูไม่มีค่ะ มีข้าวหมูแดงค่ะอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรง อยู่อยู่ตรงไหนนะ
อ่า ทางเข้าตลาดโพจันทร์ค่ะ
ในตัวเมืองเพชรบูรณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสด เมื่อมองหาคนจ้องตาไม่มีใครมาก็เพียงเดียวเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจโสดแต่ที่ฉันโสดโสดไม่ได้ตั้งใจ โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ